อันนี้ใส่กระเฉดด้วย
นี่ก็คือเมนูผ้ากุ้งนะครับ วันนี้ลูกค้าบอกว่าให้เอาผักกระเฉดเพิ่มด้วยเนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำยามเย็นพิกัด สะพานใหม่ชลบุรี กับพี่กุ้งของเรานะครับ วันนี้ก็มาเก็บคลิปให้ FC ได้ชมกันอีกเพราะว่า 2 วันที่แล้วพายุเข้า ไปถ่ายที่ไหนก็โดนฝนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดบางทรายหรือตลาดมืดหน้าศาล ประเดิมเมนูแรกก็คือยำวุ้นเส้นนะครับ พี่กุ้งบอกว่าลูกค้ายังไม่ออกเนาะ ลูกค้าจะออกมืดๆแล้วก็ช่วงนี้ มาอีกแล้วนะครับ พอเริ่มจะดีขึ้นดีขึ้น
เป็นบางช่วงค่ะพี่บางทีก็อย่างวันก่อนพี่มาวันไหนพอพี่กลับไปลูกค้ามายาวเลย
ครับ ช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ งดเที่ยวกันก่อนนะครับ อันตรายเนาะ พอจะเข้าที่เข้าที่ก็ ติดกันละนาวอีกแล้ว
อันนี้สั่งกลับบ้าน ลูกค้ามาจากกรุงเทพ
นี่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ2ถุง ร้านพี่กุ้งก็จะเป็นร้านสไตล์แบบ เรื่อยๆ แล้วก็ จะเป็นร้านยำแบบโบราณนะครับ แล้วก็ ขายแบบ เรื่อยๆ ไม่เร่งไม่รีบนะครับ เพราะว่า พี่กุ้งถือสโลแกนว่าช้าแต่ชัวร์เนาะ
หนูเป็นคนช้าถ้ารีบก็ไม่ใช่ตัวหนูแล้วล่ะพี่
นี่ครับ
หนูขายตาม
แม่ค้าบอกว่าอย่าเร่งเดี๋ยวเหนื่อย
ลูกค้าหนูรอได้
ช่วงนี้ลูกค้าก็จะออกมืดหน่อย วันก่อนที่บอกว่าพี่กุ้งไม่มีคนสรุปแล้วกลับไปบ้าน คนจะออกดึกๆนะครับ ก็หมดเกลี้ยง
มาแล้ว สวัสดีค่ะ คนโทรตามเนี่ยโอ้โห น้ำหนักลงไป10 กิโลหอมเลยมากี่คนเนี่ย
จอดอยู่นู่น
อ้าวเหรอนี่ก็เพิ่งมาถึงแล้วฝนมันตก
สามคนเหมือนเดิม ย่า เยอะมาเลย
กำลังจะโทรไปบอกว่า อาจจะช้าหน่อยนะ
เดี๋ยวฝนจะมาใช่ไหม
ฝนมาใช่ ถ้าเกิดพี่ออกไปช้าพี่จะโทรไปบอกนะกลัวมาแล้วไม่เจอ
อ่า
วันก่อนเนี่ยลูกค้าพี่กุ้งเขาเป็นเจ้าของห้องเช่า แล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายเครื่องสำอาง เวลาเขากลับมาดู
จะมี
ห้องเช่าทีก็จะแวะกลับมาทานที่ร้านพี่กุ้งนะครับ
เผ็ดกินเผ็ดได้ยัง
เป็นลูกค้าที่เหนียวแน่นมาก
แฟนมา แฟนมาป่ะ
อ่า
เหรอ
อยู่ตรงนู้นหมดเลย
เหรอ ปลาบ่อยๆ
ลูกค้าบอกว่าทานที่ไหนก็ไม่เหมือนกับร้านยำยามเย็นนะก็เลย มีโอกาสก็มาทานประจำนะครับ
อันนี้ยำวุ้นเส้นจ้า
นี่ให้ชมยำวุ้นเส้น
10 บาท
นี่นะครับน่าทานมาก
อันก็สั่งไว้ แล้วก็ยำวุ้นเส้นเผ็ดน้อยที่เสียมาแล้ว
จ้า ไม่มี จริงนอนเฝ้าแม่นอนโรงพยาบาลอยู่
แล้วเขาเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ให้คีโมรอบสุดท้ายละ
ได้แล้วค่ะ
ไม่เอาแล้วครับ
50 บาทจ้า ขอบคุณนะคะ
ช่วงนี้ต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับจากที่ว่าจะเดินสายถ่ายคลิปช่วงนี้ก็คงต้องงดไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยเนาะ เราก็ไม่อยากไปเพิ่มภาระให้กับประเทศชาตินะครับ เพราะว่าที่บ้านมีเด็กมีเล็กด้วยนะเวลาถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาเนี่ยมันจะลำบากกันครับ
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
ค่อยๆหยอด
เด็ก
<laughs> กระเพาะเขาไม่ดี
ที่ร้านพี่กุ้งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ใช้มะนาวสดแท้ 100% นะครับคั้นกันแบบจะๆใหม่ๆสดๆไม่มีคั้นทิ้งไว้เนาะ เพราะว่า กลิ่น มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มะนาวคั้นใหม่ๆเนี่ยกลิ่นมันจะหอมนะ
อันนี้ลูกค้ายำเอง <laughs> อันนี้เขากินเผ็ดน้อยก็ต้องปรุงข้างนอกให้
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเกิดใส่ไปเยอะแล้วเผ็ดกินไม่ได้
เด็ก
ยำเด็ก
ลูกค้าสามารถสั่งได้หมดนะครับว่าจะเอารสชาติไหน จะทานแบบไม่เผ็ดเลยก็ได้
อันนี้ก็ลูกค้าดั้งเดิมนะกินกันมานานมากแล้ว
ประมาณ50 ปีได้ไหมเฮีย
ก็ 50 ปีผมก็เป็นวุ้นอยู่แหละ
<laughs>
น่าจะเป็นวุ้นอยู่
50 ปีพี่ก็ยังเป็นวุ้นอยู่ แล้วแฟนเข้าด้วยป่ะ
อ้าว
ผอมไปเลยแล้วแฟนลงกี่โล
เขาลงไป7-8 โล
โอ้ พากันผอม แม่ค้าก็ว่าเอ๊ะ
10 โล
เขาไปไหนเนาะเขาไม่มาหาแม่ค้าเลย
แต่ผม ประมาณเดือน ออกมาเดือนกว่าแล้วนะผมอ่ะ
เหรอ แต่ไม่ได้มาหาพี่ใช่ไหม
แต่ผม
ไม่ได้แวะมา
ไม่กินอะไรสเปะสปะแล้วไง มันแพง
เออ
มันแพงเราก็เลยต้องแบบว่า
ต้องเราลงทุนไปแบบนั้นแล้วเนาะ
ไม่อยากกลับไปเป็น เราใช่ เราไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม เราก็ต้องเลือกกินอาหารแล้วอะใช่ไหม
เข้าใจ เออได้รักสุขภาพมาดีแล้ว
กลับมากินของที่มันมีประโยชน์หน่อย
กินผลไม้เยอะ
ถามว่าเหล้าเบียร์ ก็ไม่คิดว่าจะเลิกแล้วนะแต่ว่าก็กินไปก่อนไง
ๆกินผลไม้เยอะ
ได้ แล้วขอช้อนส้อมเยอะๆหน่อยนะมีสามคน
ๆจ้า สามเหรอ
ได้สาม
อ่ะ สีแบบ สีแบบอ่อนมากเลย
เออ
เพราะว่าไม่เผ็ด
แม่ค้ารับทรัพย์ครับ
เด็ก
ปกติแล้วแม่ค้าร้านนี้ขายยำได้เยอะนะครับ ถ้าไม่ชวนลูกค้าคุยก่อนอะ ติดหน่อยนึงติดต้องชวนลูกค้าคุยนี่แหละก็เลยขายได้ไม่ค่อยเยอะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวนะนู้น
เรา
มีการแซวกันเล็กน้อยครับ
ต้องแบบว่าไอ้นี่ไง
<chuckles>